3 นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต จะเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด เราก็จะเรียนกันทุกวันเสาร์โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยเราจะเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต อาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่คุณนันหมายเลขโทรศัพท์ 084 655 5000 หรือที่ www.csiisu.com/dsi วิทยากรท่านแรกที่จะขอนำเสนอวันนี้ก็คือ ดร.สมชาย ภคภาสวิวัฒน์ นักวิชาการและนักเศรษฐกิจมหภาคและการเมือง อาจารย์จะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของบ้านเราในอนาคต ท่านถัดมาคือ คุณวิวรรณ หิรัญธาราโชติ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด คุณวิวรรณจะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับการวางแผนการเงิน ซึ่งจะเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากในการวางแผนเพื่อการเงินในตลอดชีวิต อีกคนหนึ่งคือดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ดร.จะไปแนะนำให้เราฟังเกี่ยวกับการลงทุนในระยะยาว ในเศรษฐกิจที่ผันผวนอยู่ในปัจจุบันนี้
ผู้ฟังครับเรายังอยู่กับคุณสุกิจ อุดมศิริกุล กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชน ชื่อยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อครู่เราคุยกันสนุกมากเลยถึงกลุ่ม หุ้นแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะเราปิดท้าย ด้วยหุ้นกลุ่ม Star of the Star
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube แทนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้เดี๋ยวขอต่อตอนนี้เดี๋ยวขอต่อเลยนะครับในส่วนของ
ครับ
ตอนสุดท้ายหรือในช่วงสุดท้ายนี้ก็คืออยากจะถามคุณสุกิจนิดนึงว่าแนวโน้มในอนาคตของตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไร เพราะเรากำลังพูดถึงอีกประมาณ2ปีเนี่ยจะเข้าสู่ AEC
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่ AEC เราก็กำลังพูดถึงพรมแดนการค้าที่มีอยู่เนี่ยจะถูกทลายไป ทุกอย่างจะกลายเป็น 0% หมดรวมทั้งประเทศ
ครับ
CLMV
ครับ
นะฮะก็คือทั้งพม่ากัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนาม ซึ่งถึงเวลานั้นเมื่อทุกอย่างกลายเป็น 0% การซื้อขายก็คงจะดีขึ้นนะครับประกอบกับตอนนี้รู้สึกว่าโครงการของรัฐบาลที่จะทำทางด้านของ Infrastructure 2 ล้านล้านบาทเนี่ยก็ยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจในอีก 3-4 ปีข้างหน้าแบบมหาศาล อะไรอะไรดีไปหมดเลย ต้องรีบซื้อหุ้นหรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องเรียนว่า ถ้าเราจะพูดถึง ตลาดหุ้นในระยะยาวๆเนี่ยก็คงต้องใช้ตัวการคาดการณ์ผลประกอบการเนี่ยมาเป็นตัวอธิบาย
ครับ ครับ
การคาดการณ์เศรษฐกิจมาเป็นตัวอธิบายนะครับทางเราเองเรามองว่า <coughs> กำไรของบริษัท จดทะเบียนเนี่ยใน2ปีข้างหน้าเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย <coughs> ก็จะโตได้ประมาณปีละ
ครับ
15% 15% หมายความว่า ถ้า ให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นเนี่ยเท่ากับผลประกอบการเนี่ย หุ้นก็ยังขึ้นต่อไปได้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะปีละ 15% หรือจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่าแล้วแต่เหตุการณ์ที่เข้ามาแต่ว่าเอาเป็นว่าเทรนด์ใหญ่ก็ขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่าดูจากวันนี้เนี่ยแล้วเราเพิ่งพ้นช่วงวิกฤตออกมาเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ earnings หรือกำไรที่เราคาดการณ์ใน 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะผิดมากมาย
ครับ
มันจะผิดอะไรแบบว่ากลับหัวกลับหางเนี่ยคงจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็แปลว่าเทรนด์ของตลาดเนี่ยในเทรนด์ใหญ่เนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับ กำไรที่เราคุยกันเนี่ยเรายังไม่ได้รวมสิ่งที่อาจารย์พูดไปนะครับ2ล้านล้านเนี่ยยังไม่สามารถจะจับต้องได้เป็นรูปธรรมว่าจะเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่แต่นั่นก็เป็น
ครับ
upside หรือว่าเป็นตัวเพิ่ม
ครับ
กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ส่วนการเปิด AEC เนี่ยผมเชื่อว่า วันที่เปิด ก็อาจจะยังไม่ใช่วันที่ทุกอย่างเคลียร์
ครับ
หรือทุกอย่างจะเห็นผล
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยคือคำว่า AEC ในความเห็นผมเนี่ย อาจารย์อาจจะพูดถึง AEC คือการเปิดเสรี
ครับ
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะมองในมิติของการแข่งขัน
ครับ
มิติของความสามารถในการแข่งขัน competitiveness
ครับ ครับมันก็จะมีทั้งข้อดีและไม่ดี
นะครับ ใช่เพราะเสรีแปลว่ามันต้องแข่ง
ครับ
เขาก็เข้ามาได้เราก็ออกไปได้นะครับ เพราะเราจะต้องกลับมาดูว่าเรามีความพร้อม
ครับ
หรือเปล่าซึ่งผมเรียนว่า บางอุตสาหกรรมเราก็คงพร้อม
ครับ
นะแต่บางอุตสาหกรรมเราก็ต้องยอมรับว่าก็มีคู่แข่งที่เก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า AEC หลังจากปี 58 เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องประเมินดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมเนี้ยเราจะชนะมากหรือชนะน้อยแต่จากนี้จากตรงนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเราเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือเราก็พัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพตลอดและที่สำคัญก็คือเราก็จะเห็นผู้ประกอบการหลายๆบริษัทก็คือออกไปลงทุนออกไปเตรียมแล้วออกไปศึกษาออกไปอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่างเอาตัวอย่างอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทย
ครับ
ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนของไทย ซึ่งมี asset ใน AEC อยู่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลข asset ก็น่าจะเป็นหลักทรัพย์เป็นสัก 10%ของ asset ของเขาแล้วล่ะนะฮะมี revenue หรือมีรายได้ที่อยู่ในนี้นะพอสมควรนะครับแล้วก็ไปเป็น
ครับ
เบอร์หนึ่งในอินโดนีเซียในตลาดของวัสดุก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็บอกว่าเราก็มีการเตรียมพร้อมอยู่แต่นั่นก็คงจะเป็นลักษณะของบริษัทใหญ่นะครับอาจารย์คงไม่ใช่ทุกระดับที่จะไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่า 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ห่วงอะไรมาก เพราะว่าโมเมนตัมเรา ความสามารถในการจัดการของเราของบริษัทเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
นะครับ ตลาดหุ้นก็คงยังไปได้อยู่ แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึง AEC เนี่ย ผมว่ามันอาจจะยังต้องดูอะไรบางอย่าง
หลังจากเปิดแล้วยังต้องใช้เวลาอีก
มันจะต้องอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ามันคงไม่ง่าย เพราะว่าเรื่องของการ flow เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
แบบนี้มาก่อนนะการประเมินในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราประเมินได้คือ ผู้ประกอบการมีความตื่นตัว มีความพร้อมนะครับ มีโน้ตฮาว ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับที่พอแข่งขันได้นะครับ
ครับ